ชาว Socialcam นะครับ วันนี้ตอนนี้แบงค์กำลังจะไปทำแผลนะฮะล้างแผลเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ล้างเดี๋ยวมันจะเน่าเอาซะก่อนนะครับ แล้วก็ <clears throat> ขณะนี้เวลา สิบโมงยี่สิบแปดนะคะแต่ว่าตื่นตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วแหละ วันนี้ก็ตื่นมาก็มีความสุขดีครับแล้วก็เจอเรื่องดีๆแต่เช้าเลยเรื่องดีๆอีกหนึ่งอย่างก่อนที่เราจะไปล้างแผลกันก็คือว่าตอนนี้แบงค์จอดรถเจอเนื้อคู่อีกแล้วตันตันเต้น เห็นบอ เป็นร้านขาย <clears throat> โอวัลตินภูเขาไฟของโปรดของแบงค์นะครับ พี่เขาใจดีมากเลยเขาบอกว่าน้องไปนั่งรอในรถเลยค่ะเดี๋ยวร้อนเราก็เลยจัดให้เขาสักหน่อยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงอินสตาแกรมให้เพื่อนๆดูว่าโอวัลตินภูเขาไฟของโปรดแบงค์หน้าตาเป็นยังไงนะครับหวังว่าร้านนี้ต้องอร่อย